ที่นี่เป็นกูเรียกว่ากูฏาคารศาลานะฮะ อยู่ที่เมืองไวสาลีหรือนี่อีกในหนึ่งว่านี่อีกอย่างหนึ่งว่าป่ามหาวัน ที่นี่เนี่ยจะมีสถูปตอนนี้เป็นจุดที่บูรณะแล้วนะครับ เป็นสถูปใหญ่ซึ่งสถูปนี้เนี่ยเป็นสถูปที่ ระลึกถึง การกำเนิดภิกษุณีองค์แรก ในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ ที่ป่ามหาวันนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือเสาอโศกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เสาอโศกที่นี่สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาเสาอโศกทั้งหมด ที่ได้ค้นเจอนะฮะที่ได้พบเจอที่นี่สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่ายังไม่เคยไม่ถูกทำลายเลยนะครับเสาอื่นเนี่ยจะถูกทุบบ้างตีบ้างหรือไม่ก็เอาปืนใหญ่ยิงนะฮะ ถ้าเกิดว่า เขาเจอกันเนี่ยเขาก็จะเอาปืนใหญ่ยิงแต่เสาอโศกที่นี่มีความสมบูรณ์มากเลยเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีแล้วก็ไม่มีปลักหักพังด้วยนะฮะเพราะว่ามีความสมบูรณ์สูงสุดเลย จะเห็นได้ว่า สิงห์นี่ยังอยู่ครบเลยนะฮะปากเปิกเขาอยู่ครบ ทุกส่วนอยู่ครบเลยไม่ถูกทำลายตั้งอยู่อย่างนี้ 2,000 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ได้ถูกทำลายเลย เนื่องจากว่า คงจะไม่มีใครหาเจอนะฮะ แล้วก็เสาอโศกต้นนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยเป็นเสาต้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเสาทั้งหมดเลยนะครับ ฮะนอกจากจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ยังใหญ่ที่สุดด้วยนะครับเพราะโคนเสาเนี่ย โคนเสาตรงจุดนี้เป็นจุดที่ นี่แค่โคนธรรมดานะฮะที่เขาขุดเป็นโคนยังปักลึกลงไปอีกประมาณสัก1 ใน 3นะครับของเสาทั้งหมดเนี่ย ขนาดตรงโคนนี่ก็ล่อเข้าไป3คนโอบแล้วนะครับ เสาต้นอื่นยังไม่ถึงนะฮะเท่าที่เห็นมาเนี่ยขนาดล้มอยู่ตรง วางล้มอยู่แล้วก็บางต้นเนี่ยเราเห็นไปถึงโคนเสาที่ว่าปักลงไปในพื้นดินซึ่งใหญ่ใหญ่กว่าด้านที่โผล่พ้นดินขึ้นมาเนี่ยก็ยังเล็กกว่านี้นะครับที่นี่ใหญ่ใหญ่ที่สุดจริงๆใหญ่แล้วก็สูงที่สุดด้วยนะครับใหญ่ที่สุดแล้วก็สูงที่สุด ถึง3คนโอบที่สารนาถก็ยังเล็กกว่านี้เลยนะฮะ สารนาถ ที่พุทธคยาก็เล็กกว่านี้เยอะเลย นี่ใหญ่มากตรงคนนี่3คนโอบนะฮะถ้าใครไม่มาไม่รู้นะครับ ไม่มาเห็นตัวจริงๆไม่รู้นะฮะที่พุทธคยาเนี่ยรู้สึกคนกว่าๆโอบก็มิดแล้วนะครับอันนี้ต้องถึง2คนประมาณสัก2คนเกือบ3คนนะฮะเกือบ3คน เป็นเสาอโศกที่มีความสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ไม่ถูกทำลายด้วยนะครับ ปากฟันก็ยังอยู่ครบหางก็ยังอยู่ครบ มีลักษณะการผุกร่อนไปตามธรรมชาติ ตามประวัติความเป็นมาของเสาต้นนี้เขาบอกว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเขาก็เห็นเสาต้นนี้นะฮะ ก็ตั้งเดอยู่กลางบ้านเขานะครับ ในพื้นที่บ้านเขาไม่ใช่กลางบ้านนะฮะแล้วก็รู้สึกจะจมดินถึงจุดที่เป็นแตกหักตรงนี้นะครับ ของโผล่ขึ้นมาตอนนี้เขาขุดลงไปเพิ่มเติมนะฮะ <coughs> พระเจ้าอโศกก็ช่างกระไรนะครับทำเสาขึ้นมานี่ 2,000 กว่าปีแล้วก็ยังตั้งโดดเด่นเป็นสง่าเหมือนเดิม นี่ถ้าหากว่าไม่ถูกทำลายไป ทุกๆจุดที่ไม่ถูกทำลายไปก็คงจะทำให้ประวัติศาสตร์ชาติอินเดียเนี่ยค้นหา โบราณสถานที่พระเจ้าอโศกได้ทรงไปปักเสาไว้เป็นหลักฐานเนี่ย ได้ง่ายกว่านี้มากเลยนะครับอันนี้ก็ถูกทำลายไปเยอะมันก็เลย หายากหน่อยนะฮะทางคนอินเดียเขาก็ค่อนข้างจะ ก็อับเขา ก็รู้นะฮะว่าชาติเขาก็ทำลายกันเอง ใคร มาทำลายกันเองซะมากเขาก็เลย แหมถ้าไม่มีการทำลายกันเนี่ยก็คงจะมีโบราณสถานหรือมีโบราณวัตถุที่มันหลงเหลืออยู่สมบูรณ์ดูสมบูรณ์อยู่มากกว่านี้นะครับอันนี้เขาก็รู้กันอยู่ เขาก็ไม่พูดกันนะฮะ เสาอโศกนะครับเดี๋ยวเดินไปดูด้านนี้นะฮะ ด้านหน้า นะครับ หลังจากที่มาอีกหน่อยนึงนะฮะหลังจาก เสาอโศกมาเนี่ยหลังเสาอโศกมาก็จะเป็นสระน้ำนะครับธรรมดาถ้าเป็นวัดเนี่ยนะฮะก็จะมีสระน้ำอยู่กลางวัดเป็นส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าสระน้ำเนี่ยก็จะใช้อาบน้ำอาบท่าซักผ้าซักผ่อนกันนะฮะ สระน้ำนี้ก็ใหญ่พอสมควร นะครับอันนี้เป็นสระกลาง กูฏาคารศาลาแล้วก็ตรงนู้นก็มี คันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะครับอยู่หลังสระน้ำอันนี้ เป็นคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าแล้วตรงฝั่งนู้นก็จะมีซากปรักหักพังอีกจำนวนหนึ่งนะฮะเขาเขียนเอาไว้ว่า เป็นที่อยู่ของ ภิกษุณีนะครับ ทางฝั่งนู้นนะฮะตอนนี้ก็กำลังบูรณะกันอยู่นะครับ ว่าจุดนี้เป็นจุดที่กำเนิดภิกษุณีนะฮะแล้วก็คงจะมีภิกษุณีเยอะนะครับในหลังจากพุทธกาลไปแล้วเนี่ย ภิกษุณีก็ยังคงจะมาอยู่ที่นี่กันเยอะเพราะว่าที่นี่เป็นที่กำเนิดของภิกษุณีก็มีซากปรักหักพังอยู่เยอะแยะเลยนะครับอันนี้เขาก็บูรณะขึ้นมานะฮะก็ไม่มี อะไรน่าสนใจอะไรนะฮะ